สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์ชาแนลอีกแล้ว มื้อนี้ยายทิพย์สิพามาชมบรรยากาศพี่น้อง ยามมื้อเช้า ยายทิพย์ก็เกือไก่เนาะพี่น้องเนาะ เกือไก่ยามมื้อเช้าแล้ว ยายทิพย์ก็หัวตะเลิกงานมา ก็มาเกือข้าวไก่ ยายทิพย์ก็สิพาชมบรรยากาศพี่น้อง แดดกำลังสิออกอิ่มแซมพี่น้องเอ้ย นี่ก็พามาชมหมอกลงยามมื้อเช้าพี่น้อง หมอกลงใกล้หน้าหนาวแล้วพี่น้อง นี่นะหมอกลงขาวๆ ใบไม้เพิ่น บรรยากาศ มาชมบรรยากาศ อันนี้คือทางเข้ามาบ้านยายทิพย์พี่น้อง เป็นฮูสวออยู่นี่มา พู้นปากทางพู้นก็ถนนใหญ่พี่น้อง เบิ่งโลดทางบ้านยายทิพย์ <laughs> ว่ามันทรหดส่ำใด ฮ้ายกว่าทางไปนาพี่น้อง ทางเข้าบ้านยายทิพย์ ทางนี้ก็พู้นเฮือนคนหลังคาแดงๆ เขาเจ้ากำลังมาสร้างใหม่ ทางนี้ก็แม่นตึกพี่น้อง ตึกเขาเจ้าเฮ็ดอันขายอุปกรณ์ก่อสร้างพี่น้อง ขายร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง อันนี้ก็เขตแดนเขาเจ้าติดกันเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะไก่กายายทิพย์ก็หากินอยู่ในป่าพุ่นพี่น้องเอ้ย หากินอยู่ในป่าพู้นไก่ยายทิพย์ ทางสวอลงไปพุ่นก็แม่นท่งนาพี่น้อง ท่งนาเขาเจ้า ยายทิพย์ก็พาเดินชมบรรยากาศรอบๆ บ้านยายทิพย์นะ ว่ามันน่าอยู่หรือบ่น่าอยู่พี่น้อง <laughs> บรรยากาศรอบบ้าน รอบบ้านก็มีตั้งแต่ป่าแต่ดงพี่น้องเอ้ย สมชื่อว่าบ้านในป่าคักๆ แน่ๆ แดดกำลังออกแอมแซม ผักกระถินก็หลายพี่น้อง ต้นหมากกระถินกำลังสิเป็นอัน นี่กำลังสิกินได้ กำลังสิงาม กำลังสิแก่ ผักกระถินยายทิพย์ก็ได้ เต็มพี่น้องผักกระถิน หลายโพดผักกระถินพุ่น ถ่ายรอบบ้าน ถ่ายรอบบ้านให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปทางใดก็มีตั้งแต่ป่าแต่ดง ต้นผักอีตู่ยายทิพย์ ยายทิพย์ก็บ่ชนะเสียดอกพี่น้องเอ้ย มันหกคักโพด ป่าก็ได้ หกคักหกแน่โพด ผู้ใดหญ้า ผู้ใดมีงัวก็มาเกี่ยวเอาไปให้งัวเด้อพี่น้องเด้อพี่ หญ้าเขียวงามงาม มันถืกฝนเนาะ หม่องหั้นเขาเจ้าก็เลี้ยงไก่เลี้ยงกาคือกันกับยายทิพย์ เห็นแต่หลังคาตะมอบแตบแมบนี่ บ้านยายทิพย์อยู่ บ่แม่นบ้านยายทิพย์ดอก บ้านลูกสาว ใบกะเพราก็งามงาม มันถืกฝนใหม่พี่น้อง พู้นน่ะ ยายทิพย์เสียหญ้าออกให้มัน เพราะมันได้เก็บง่ายๆ มันหกเหลือเกิน เสียบ่หวาดบ่ไหวดอก ยายทิพย์บ่ค่อยมีเวลา นี่ต้นมะเขือกำลังสิเป็นดอกพี่น้อง โอ้ย มะเขือเทศกำลังเป็นหน่วย มะเขือเทศกำลังเป็นหน่วย พุ่นตะไคร้พี่น้อง สองกอก็กินบ่หวาดบ่ไหว เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย หกส่ำใด พุ่นน่ะ บรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศรอบบ้าน ผักกะแยงยายทิพย์ปลูกไว้กำลังงามพี่น้อง ปลูกใส่กะละมังไว้ ปลูกใส่น้ำในกะละมัง กำลังงาม กำลังเขียวหลึมๆ งาม บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศรอบบ้านยายทิพย์ อันนี้ก็ต้นมะเขือกำลังสิเป็นหน่วย เป็นดอกแล้ว พู้นน่ะ สำบายบ่ ลูกยายทิพย์ หม่องนั่งกินข้าวยายทิพย์มันก็จองหมดเลย ยายทิพย์ก็เลิกงานมาก็แวะตลาดพี่น้อง ซื้อกับข้าวกับน้ำมา พามาชมบรรยากาศคอกไก่ <laughs> คอกไก่จำเป็น คอกไก่ชั่วคราวพี่น้อง ยายทิพย์เฮ็ดกับลูกชายมื้อนั้น อันลมพัดมา คอกไก่ยายทิพย์ล้ม ยายทิพย์ก็เลยเฮ็ดชั่วคราว อันนี้ก็แม่นบ่อบักหอยยายทิพย์หัดเลี้ยงพี่น้อง หัดเลี้ยง หัดเลี้ยง อันนี้ก็คือบ่อกบยายทิพย์ก็หัดเลี้ยง พอได้เอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน พี่น้อง บ่รู้ว่ามันสิได้พันธุ์มันบ่ กบ บ่อกบ หัดเลี้ยง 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 หัดเทียมันได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พอได้มันวางไข่ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ใหญ่ สิประมาณนี้ ยายทิพย์ก็มารีวิวเลาะข้างบ้าน ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ว่ายายทิพย์อยู่แบบใด ยายทิพย์ก็อยู่บ้านหลังเดียวโขโมนอยู่กลางป่ากลางดงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปไสก็มีแต่ป่าแต่ดงนี่ล่ะ ใกล้ความเจริญ แต่ว่าหังบ่เจริญ บ้านยายทิพย์ จ้า สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า